เอาจักหน่อยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ตั้งกล้องก่อน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมพ้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ อยู่ที่วัดปู่เม็ดเดียววันนี้ก็วันที่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอกันอยู่ที่ปู่เม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอกันอีกแล้วครับ เอฟ ซี ผมทางไลฟ์สด ของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ผมทาง เฟซบุ๊ก ของไสวชายพรหมนะครับเนาะ มาติดตาม โค้งสุดท้ายของปู่เม็ดเดียววันนี้จะได้ตัวไหน ไปชมไปฟังพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ผมก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปของปู่เม็ดเดียว เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมครับนะ ฝนก็จะตกกลับมาแบบมืดๆเอ้าผมเป็นเจ้าของใส่แว่นซื้อป่ะโอ้โห เจ้าของใส่แว่นซื้อครับ เอฟ ซี ครับผมฝ่ายแกงจางปังถอดแว่นออกแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> บัดได้แท้มันใส่แว่นมากครับ เอฟ ซี ก็เลยมืดว่านฝนจะสิตกแต่ว่ามันก็เป็นเวลาฝนตกนะครับเนาะเป็นฤดูฝนครับอ่าก็คงจะมีฝนตกปล่อยๆมานิดหน่อยครับ เอฟ ซี ครับผมอ้าวเมื่อนี้มาแปลกๆพ้อกันทั้งภาคกลางแต่ชัดแน่บ่ชัดแน่ได้ครับเด้อเพราะว่าหายจาก การพูดทางภาคกลางไปนานพอสมควรครับ เอฟ ซี ครับผมเมื่อสมัยตอนขับรถทัวร์นี่ก็พูดบ่อย นะครับ ใช้แต่ภาษากลางจนกลับไปบ้านเว้าภาษาลาวบ่ได้เป็นหยังครับขี้ข้านเว้า <laughs> ไปพ่อหมู่พ่อพวกพ่อตาไทยเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าโอ้บักลาวลืมสัตว์เอ้ยว่าสันว่าว่าให้พ่อไหวเด้อครับเด้อที่ครับบ่ได้ว่าผู้ใดหมู่พวกเดียวกัน ก็ หยอกกันซื้อดอกครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะแต่ที่จริงแล้วเราก็ต้องใช้ภาษามังภาษาอีสานท้องถิ่นของเราไป สับ คืออยากจะให้มีอยากให้ เอฟ ซี แปลกๆหน่อยนะครับเนาะฟังแปลกๆหน่อยว่าเออทำไมวันนี้มาแนวทางทางภาคกลางมั่งครับ เอฟ ซี ผมภาษาทางท้องถิ่นของเรามั่งผสมผสานกันไปครับ เอฟ ซี กับผมนะครับเนาะไปฟังปู่เม็ดเดียววันนี้ปู่จะเน้นให้ตัวไหนแต่ของปู่นี่เน้นนะครับ เอฟ ซี ผมมีแค่เม็ดเดียวแค่นั้นนะครับว่าส่วนตัวอื่นเราก็ไปขยายความเองปู่ก็เน้นของปู่ไปอย่างนั้นแหละของเม็ดเดียวของปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผมนะก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปของปู่เม็ดเดียว เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับนะครับนะเป็นความชอบส่วนบุคคลครับที่ผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมขอกำลังแรงใจจาก เอฟ มือ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนใช้นิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปที่หัวมือแม่มือชี้ขึ้นนะครับคนละหนึ่งครั้งก็พอครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปหาปู่เม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับเสียงชัดเจนดีไหมครับ เอฟ ซี ครับอ่ะลืมล็อกรถหรือเปล่าอ่ะล็อกรถไปก่อนก่อนออกเดินทางเพราะว่าอ่าวันนี้ไม่มีใครอยู่ครับมีคนอยู่ไม่มีคนอยู่เราก็อย่าลืมล็อกรถนะครับไปไหนมาไหนครับ เอฟ ซี ครับผมโอ้ต้นบักสมฮงหมักสมฮงมันหน่วยมันโลนลงครับสุกๆโลนลงมาเหลืองอารามนะครับนะปกติแล้วก็ต้องเอารถเข้าไปจอดที่ตรงที่มีร่มไม้ครับเพราะว่าวัดของปู่นี่มีร่มมีต้นไม้ใหญ่อาศัยร่มไม้นะครับนะต้นโพต้นไทรที่อาศัยของเหล่านกกาไม่ว่าแต่เหล่านกกานะครับนะตัวของเราก็ต้องไปอาศัยร่มนะครับนะปู่อยู่บ่ล่ะอ้าวกำลังเรียกปู่กำลังออกมาพอดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของปู่เม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับอ่าปู่ออกมาพอดีวันปู่กำลังหลับฝันอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะนี่ก็ตุกุฏิของปู่นะครับ เอฟ ซี ครับท้ายสุดสุดท้าย
ยุ่งหลายตัว
โอ้แม่นอีหลีล่ะปู่
อันออกมาถึงนอกบ่ได้
อ่า อ่า
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันนี้วันที่สิบสี่ปู
โอ้
อ่าโค้งสุดท้ายแห่งว่า
บ่
เหลืออีกมือครึ่ง สิบห้าสิบหกเหลืออีกวันกว่าๆวันสองมือนะปูเนาะ
วันที่สิบสี่ สิบสี่เนี่ยหมายความว่าจังไงล่ะ
อ่าสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม
อืม
ครับงวดประจำวันที่สิบหก
อ่า
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเหลืออีกสองวัน
อ่า
มีสองวัน
ครับผม
มาตามโค้งสุดท้ายพี่น้อง
เออโค้ง
นะครับผม
ปู
สุดท้าย
ปูเม็ดเดียวครับ
ก็
มีฝันเพิ่มเติมป่ะปู
ผู้ ผู้อันนั้นแนะนำพ่อไสวอัน
ว่า
ว่า หาจะมาหรือไม่เนี่ย
โอ
อ่าเลยเลย
โอ้
้
ปู
ดังขนาดเด้อ
โอ
ดี้
เรียกอันหมายเลขโทรศัพท์พ่อไสวนะ
ครับผม
แม่ เลยนะปู
ก็ห้าสามมันเนี่ย
โอ
โอ้้
จะมันดังมาได้ใส่กระบุรุษแต่
โอ
มันได้ดังครั้งอีหลี
้
ครับ
พี่
ท่านว่าบาฟ้าไว้กับบ่อยู่
อืม
พี่
โอ้
ได้หาสามนะ
หาสามเนี่ย
อืม
เออ
อ
ปัดโอื้
ม
บาฝ่าไปกับบอยูครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
พ่อไสวก็ถูกจักกันน่ะต้องทา
ครับ
แต่ว่า
อืม
อัน ผู้อันนั้นไอ้ ตั้งแต่ อ่าเที่ยวแรกคนนี้เนาะ
ครับผมแมนครับ
เออหาสามว่าอันนั้นไอ้
อ่า
ที่ว่าหาจะมาหรือไม่นะ
ครับผมแมนครับ
อืม
มีหาอย่างเนี้ยพอสว่าหาเก้ากับกูเรียกว่าหมายเลขโทรศัพท์หาสามเนาะ
อ่า ครับผมอืม
อืม
อย่าลืมเด้อว่าสันว่า
เออมาถึงเลขดังเลยนะ
อ่าบ้าฟ้าไว้กับบ่อยู่ที่ปู
ครับอืม โอ
เออข้าเจ้าอัน
้ อืม
นั้น
โอ้ยดังเลยติปู
เออเลขดัง
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยดังมาแต่ไสละหาสามบาทพี่น้อง
เอา ครับ เอา อ่าหาสามดัง
อืม
เออ
มาแล้วเด้อ เอฟ ซีครับผมอืม
หาสามดังมาแล้ว
อืม
สื่อพระท่านพ้องพ่อไห้อยู่ละ
โอ้
อืม
ก็
เลขตัวนี้ซื้อบ่ท่านพ่อห้องพ่อให้
เออ จักสิมาได้ใส่เบิดคือจึงเลขกัน ของคุณพ่อไสวแท้ว่าเสร็จแล้วปูว่า
อ่า
<laughs> หาสามจะมาไหมนี่
เออ
อืม
เออแต่ว่าอ่า เลขปูก็ เลขขันน้ำมนต์ก็ เก้าห้าหนึ่งนี่ละ
โอ
โอ
เออ้
้ครับผมอืม
เออเก้าหาหนึ่งก็สิ หาหนึ่งหาเก้าไปกันตัว
ครับผมอืม
ครับผมเก่า
เออ
หาหนึ่ง
หนึ่ง
แต่ว่า เลขในความฝัน ก็ บ่ได้ฝันเพิ่มเติมนี่นะ
โอ
เอ้
ครับผม
ก็ฝันแต่
า
ก็ฝันเห็นนกเข้าแล้ววะที่
เออนกเข้าหั่นล่ะ
ครับ
นกเข้าอ่ะมันห้องปูปูปูหั่นล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเอ่อก็ได้ แปลอันนี้ปูแปลซื่อๆหรอกเป็นเก้าสิบเอ็ด
ครับ
อื
อืมอืม
ม
วันนี้ มันมารวบรวมที่มีอัน อ่าเก้าหนึ่ง หาหนึ่งกับ เก้าหาต้องพ่อไสวเขียนไว้นะ
ครับผม
ครับผม
เออ
อืม
แต่ว่า อ่าความในใจปูนะ
มา
อ่าตัวที่มากที่สุดก็คือจะเป็นเด็กความฝันนั่นล่ะ
อ๋อเก้าหนึ่งนี่แล้วปู
อืม
เก้าสิบเอ็ดเม็ดเดียวยังคล้องค้วามเม็ดเดียวคือเขา
โอ ครับผมอืม
เออเก้าสิบเอ็ด
เก้าหนึ่งเม็ดเดียวครับพี่ผม
เออ
อืม
เอา
แต่ว่า
มืด
มันก็เลขหน่อยชุดเนาะ
ครับ
อืม
เอ่อข้าเจ้าก็ ก็ ผู้ที่ไปแปลไปพลิกหรือซื้อตัวตรงกันแล้วแต่
อืม
อ่าสิพลิก
เพิ่นดอก
ครับผม
กลับก็หกหนึ่งก็ได้สิบ่ปู
เออเออ ก็ ก็สิเป็นทำนองนั่นตัว
ครับอืมมันต้องมีเอาหัวขึ้นหัวลงเนาะปูเนาะ
เออ อ่า
จักเลย
อืมเอา
เออ
ลางเทื่อของปู่มันก็มักเป็นอย่างนี้นะ
ครับผม
อ่า
ก็จะลืมเขียนเอาไว้
เออคือยังงั้นไอ้
กลับหัวได้อพี่น้องเด้อ
เออ
เขียนไว้ให้รถอืม
คือยัง ไอ้
อืม
แปดสามแม่นบ่
ครับอืม
อ่า
ที่ผ่านมาน่ะ
ครับผม
อ
ผู้ละคนืก็เอาอัน
ม
เอาตัว เอาตัวหนึงมาเพิ่มเพิ่นเพิ่นก็ถืออันสามตัวอยู่ด้วยล่ะ
เออ ครับผม
อื
ผู้ละ
อืม
ม
คนมันก็ซื้ออัน อันมันแปดสามแล้วผู้ละคนก็แปดไปใส่น้ำมันนะ
อ่าเป็น
มันก็เป็นแปดสามแปด
อ่า
มันก็ถือตัวอยู่
อืม
ครับผม
ครับผม
สำหรับเก้าสิบเอ็ดน่ะ อ่า ถ้าสมมติว่ามันสามตัวมันจะเป็นอย่างไรมัน
ฮะ
อ่ะถ้าจะได้สามตัวสิบ่ปู
เออ
อืม
ให้คุณพุ่งลองพิจารณาเบิ่งดู
โอ้
อัน
บ่มีหรอกปูได้สามตัวจังเลย
นกเข้ามันหอกปูปูปูน่ะ ปูก็แปลออกมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า โอ้
เข้ามันอาจจะเป็นเก้าจังซี่นะเสียงมันคล้ายๆกัน
อืม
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 บัดนี้นกก็เป็นหนึ่ง
อันปูปูปูนี่เด้เพิ่นน่ะปูคำว่าปูปูนี่เด้เออ
ปูดีเลยมันสิแปลบ่ปู
ปูก็
มันมีสิทธิ์เป็นได้บ่แปด
คุณแหล่ว่าจังได๋ซั่นน่ะ
อืม
จักแล้วล่ะครับผม
คุณแหล่แล้วแปลไปเป็นแปด
ครับ
เออ
อ่า
แล้วว่านั่นแปดเก้า
อืม
แปดเก้าหนึ่ง
โอ
เออ
อันนี้สำห้รับคุณแหล่เนาะ
ครับผมอืม
อ่า ถ้าอยากได้สามตัวจะสิติปู
เออ
ป่านนี้อ่า ผู้คิดว่าซั่นเด้บัดนี้
นะว่าไหนปู
คิดว่า อ่า เลขสี่สิมาเป็นหลักร้อย
โอ้
เออ
อืม
เลขสี่มาจากไสบัด
ครับ
เอาหลวงพ่อไสวคิดดู
เออ
เลขสี่มันมาจากไส
ห่วย
เลขสี่มาแต่ไสวะติ
เออ
เออ
ไม่ลืมแล้วปู
เออ
อ่า ไอ้เพิ่นว่านั่นนกเข้านั่น
อ่ะ
มันนกเข้าอีหยังล่ะพ่อท่าน
นะ
ปู่ก็ว่า จักแล้วว่าท่านหมดผู้เฒ่าเพิ่นลดว่านั่น นกเข้าแมวนี่เหรอพ่อท่าน
อ๋อมันตัวใหญ่เป็นนกเขาแมว
นกเขาแมว อ่า
<laughs> นกเข้าแมวแต่ว่าท่านแมวมัน
อ๋อ
โอ้
น้ำสีกับน้ำเก่าว่าท่าน
โอ
โอ้
้
จังว่าอันไอ้ปู่ก็เลย คันจะเป็นเก้าเก้าหนึ่งก็จะบ่คือเนาะ
ครับ
ปู่ก็เลยว่า อ่าสี่อาจจะเป็นหลักร้อยนะ
อ
โอ
ก็จะ
้
ืม
เป็นอัน
อ่าสำหรับความฝันเนาะ
เอออาจความฝันเพราะว่าอันผู้คนว่าแปลให้แน่อยากได้สามตัวเพื่อน
ครับผม อ๋อ
ครับผม
เออ
ว่าแต่ปู่แปลน่ะ เอามาโดดเพื่อน
อื
อ๋อ
ปู่ก็เลยอั่น
ม
เอาเลขสี่มาเป็นตัวหลัก
หลักร้อย
เออ
เลขสี่
หลักร้อยเป็นนั่น
สี่เก้าหนึ่งสั่นบ่ปู
ก็สิสี่เก้าหนึ่งตัว
โอ้ก็มีสิ
โอ้
เออ
มีเพิ่มนี่คือสี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งกันเลขฝันเนาะก็ไม่เดียวกันนะ
อืม อ่ะ
ครับผม
สี่เก้าหนึ่งเลขฝัน
อื ม
เออมันก็มันกัดเก้าที่เบ็ดละตอนนั้นมันยังบ่เสด็จน้ำ
ครับ
ครับผม
อืม
บ้านนี้นั้นก็เลยอันเพิ่นว่า
ปู
มันเป็นสามตัวก็ได้ตัวว่าซั่น
เอ้าขั้นเป็นนก้ฮูกเด้ปูบัดนี้
โอ
นกฮูกก็จะเป็น
เออนกเข้ามันก็นกฮูกกันเดียว
นกฮูกก็เป็นห่านเนาะ
เออ
มันก็เป็นนั่น
เก้าหาหนึ่งก็ถืออยู่แล้ว
เออมันก็มีแล้ว <laughs>
ครับผมอ
อืมื
มอ่า
มันก็มีแล้ว
อ่ะเก้าหาหนึ่ง
มัด
เออ
ตัวใหญ่ๆนี่เฮาก็เบิ่งบ่ออกว่ามันเป็นนกฮูกคือนกเข้า
เพิ่นว่านกเขาแมวตัวบ่ซั่น
มันเข้าแมวติ
เพิ่นว่าแมวนี่
อ่ะ
น้ำสี่กับน้ำเก้า
โอ
อืม
ปู่ก็เลยว่าเก้า
้
แต่ว่า
มันมีอยู่แล้วก็เอาสี่ใส่ซะว่าซั่นล่ะ
แต่ว่ามันห้องปูปูปูว่าติ
เออมันฮ้องปูปูปูว่าซั่น
โอ้เอา
อ่า
คันเป็นนกฮูกก็สิกูฮุกกูฮุกแหล้วเนาะ
เออ
โอ้โห
เออเออ
อัน
กูฮุกบัดนี้เก้าหาบัดนี้ว่าอีกเด้
โอ้โห
มันนั่น
เออ
เออ
อ่านกเขามันก็มีสองสองอย่างเนาะปู่ก็บ่ปู่ก็บ่รู้จักดอกว่า
ครับผม อืมมัน
ผู้เขาเจ้าอยู่บ้านนอกเขาเจ้ารู้จัก
เพิ่นเอิ้นนกเข้าบักกอกกับนกเข้าอั่น
เออ
นกเขาแมว
เออก็นกเขาแมวเนาะเพิ่นว่า
ครับผมก็นกเข้ากับบักกอกตัวน้อยๆมันห้องก๊อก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 กัน
เออ โอ้
อันนกเข้าตัวใหญ่ๆนี่มันต้องอื้ออื้อ
โอ้
เออไม่จำเสียงได้ผู้นี้เดี๋ยวนี้
บ้านนี้
เออ
เออ
บ้านนี้เสียงส่วนมากเพิ่นโทรมาหาปู่
ครับ
อืม
เพิ่นว่าถ้าสมมุติว่าอ่าอยากได้เป่าว่าซั่น
หืม
อืม
ปู่ก็อันนี้บ่ต้องเขียนลงนะ
เออ
เอ่ออ่าเพิ่นโลดอันถามว่าคันมันเป่าสิตัวใดล่ะปู่ว่าซั่น
อ่าถ้าเป่ามา
ถ้าเป่ามาว่าซั่นก็คิดว่าเป็นเก้าเก้ากับสี่สี่ตัวก็เลขความฝันได้เลขอันเป่า
อืมครับผม
อืม อ
ก็นกื
อืม
ม
เข้าเนี่ยมันมันก็น้ำเก้าอยู่แล้วถ้าเป่า
ครับ
อืม
มันก็สิเป็นเก้าเก้ากับสี่สี่ตัวนั้นตัว
อืม เออครับผม
อืม
เออ
อืม
ก็จะงันงวดที่ผ่านมาน่ะ
อ่า
อายุกูแปดสิบสามปีแล้วตัวพอตายแล้ว
น่ะ
เออครับผมอืม
เออคันเป่าผู้ก็บอกสามสามก็แปดแปดนี่
อ
เออครับ
เพิ่
ืม
ผม
นว่าเทือนมาเป่าอีกเฮ็ดจังได๋เพิ่นมัน
โอ
อืม
ก็บ่ยากเด้แหละอันเก่าเลขความฝันนั่นล่ะ
้
อืม
เออ
อ่าก็สิเป็นเก้าเก้ากับอันสี่สี่
อ่าถ้าเป่า
โอ้
เออถ้าเป่า
อ่า อ่า เอฟซี
อืม
ฟังเอาเด้อครับเด้อเก่าก็ก็ซีซีปูว่าบ่ให้เขียนลง
เออ บาดนี้ เออถ้าสมมุติว่า
อืม คันมักเป่า
อันคันมักเป่าก็ อ่า ตัดหนึ่งออกก็จะเป็นเก้าสี่สี่ไปซั่นตัว
อื
อืมครับผมอืม
หรืออันสี่เก้าสี่ไป
ม
ครับผมอืม
ซั่นตัว
อืม
มันหัวแหลมๆคือกัน
ก็ก็จังซั่นตัว
ขีดค้ำเอวใส่มันก็เป็นซีนตัวเนาะปู
แต่ว่าปู่เขาก็รู้จักนี่หรือว่านั่นนกเขาแมวนี่
อืม อืม
น้ำเก่ากับน้ำซีนี่แหม
ครับผมอืม
กันน้ำเก่ากับน้ำซีก็เอาเก้าซีลดแล้ว
อืม
อืมครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันก็บ่ได้ยากนี่แหละ
อืม
บัดนี้ไอ้นกก็จะเป็นหนึ่งก็จะเป็นนั่น
อืม
สี่เก้าหนึ่งตัว
ครับผมอืม
ครับผม
บัดนี้ถ้าสมมติว่านั่นมักเป่าก็มันก็จะเป็นเก้าสี่สี่ตัว
ครับผมอืม
ผู้เราคิดว่าซั่นน่ะ
เออเอา เอฟ ซี ครับจัดเอาเด้อครับเด้อฟังปูเบา
เออ เก้าสี่สี่สำหรับไอ้บุคคลที่มักเป่า
ครับอืม
อืม
อันนี้แปลตามอ่าคำโบราณออกมาแล้ว
ครับอื
เป็นเก้าสี่สี่
ม อืม
เพราะนกเข้าอันนกเข้าแม่มันเป็นเก้ากับสี่เพิ่น
อืม ครับผม
เพิ่นแปล
อืม ครับ
แต่ว่าปู่กับเบิ่งในตำราฝันบ่มีเลย
ครับผม
อืม
แต่ว่าคนโบราณเขาแปลแบบนั้น
อ่า
อืม
มานี่คันว่ามักเป่าว่าซั่นมันก็จะเป็นเก้าสี่สี่ตัวตัว
อืม
ครับ
แต่ว่าอันที่เขาลงไว้แล้วอ่าแปลไว้ครั้งที่หนึ่งมันมา
อืม
ครับผม
เป็นเก้าหนึ่ง
ครับ
ในความฝันนะ
ครับผม
มานี่นกเขาแมวมันเป็นสี่ว่าซั่น
อืม
อืม
อ่าก็สิเอาสี่เป็นหลักร้อย
อืม
คันไปไว้ทั้งอันอันนั้นมันก็จะเป็นเก้าหนึ่งสี่ตัว
ครับ
เออก็
อืม
ก็แล้วแต่เขาจะสิพิจารณาเอาดอก
ครับผมอืม
ครับผม
สำหรับเด็กผู้มันก็อยู่อันเก่าหั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าอันผู้ที่เพิ่นสิไปหาเพิ่มเติม
อ๋อ
คือจังงวดบางหันน่ะผู้ให้อ่าแปดสามเม็ดเดียวนะ
อืม
เพิ่นไปหาเพิ่มเติมมันถือหลายอยู่เด้ล่ะ
อืมครับผม
เออก็มันก็หลายหมู่บ้านหลายจังหวัดนะ
อืมแม่นครับผม
มันหลายจังหวัดอยู่เพิ่นโทรมานะ
อืม
ก็ย้อนนั่นพวกคุณสองคนนี่แหละ
เออเป็นสื่อกลางให้เนาะปูเนาะ
เออเป็นสื่อกลางให้เพิ่นก็มีโชคมีลาภอยู่นะ
ครับผม อืมครับผมก็ขอบคุญขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับเด้อทีมงานทุกคนเข้ามาอ่าได้ก็แห่งว่าได้ความอุดหนุน
แต่นั่นนกให้เพิ่นฟังเนี่ยล่ะ
กับเอฟซีนะครับ
อืม
เออ
อืมคันว่าแปลเป็นนก
เออ
นะครับเนาะอืมนกนี่มันก็มีหลายประเภทเพิ่นจึงมาร่วมใส่กันคือเป็นอ่าวิหกอ่านกหลายเป็นเพศประเภทนะครับรวมใส่กันคือเป็นวิหกนะครับเนาะแต่ส่วนที่เป็นนกหยังหันเฮากับบ่ฮู้ครับวิธีครับผมแต่ว่า เอฟ ซี สิไปแปลเป็นหยังก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะครับเด้อแต่ความฝันของปูปูก็ว่านกเข้ามันมาห้องปูปูปูสามเทียนะครับเนาะคันที่เอาเป่ามันก็บ่ยากแล้วแปดแปดคือว่าน่ะปูปูเนาะครับเนาะ <laughs> ขึ้นอยู่กับความมักความชอบของ เอฟ ซี อีกแต่ว่าปูส่วนตัวของปูคือเก้าหนึ่งเม็ดเดียว คือเขาตัดออกมาแต่ทีแรกนะครับเนาะ เอฟ ซี มาแปลเขาอีกว่านกเข้าแมวก็ไปเอาแมวเสียเดียวลงไปยังนะครับอย่าเอานกเข้า <laughs> นะครับนะ การเขาแปลไปไรนี่เต็มหน้ากระดาษได้ครับ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าปูว่าบ่เอาละสันว่าเก้าหนึ่งเม็ดเดียว เก้าห้าหนึ่งคือสามตัว
อื ม
นะครับ เอฟ ซี ครับ แต่มีเก้าห้าเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งนี่แหละเอาหัวลงนะครับเด้อหกห้าก็มี เก้าห้านะครับเนาะก็บ่ได้เอา
แต่ว่าอัน อ่าเลขขันน้ำมนต์นี่คันสิคืออัน
อืม
แปดหาเม็ดเดียวมันก็บ่แน่นะ
อืมเพราะว่า
เพราะว่า
โอเลขขังน้ำมนต์ของปูนี่คือเก้าหาหนึ่ง
มันมีสามตัวอยู่แล้ว เก้าหาหนึ่งเด้เลขขันน้ำมนต์เด้
ครับผมแต่ว่าเลขฝันของปูคือเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
โอ้ครับ เอฟซีครับ
ปฏิว่าอันแต่ว่าเก้าห้าหนึ่งเนี่ยอัน มันบ่ได้เรียกนะจักอันใด
เออก็เลย
<laughs> จักอันใดก่อนใดหลัง
ครับจับใส่เลยคือเก้าหาหนึ่ง
เออปูเอาเลี้ยงหลายไปหาหน่อยซื้อ
โอ้ครับมันที่จริงแล้ว เอฟ ซี ก็ไปหมุนเอาอยู่นั้นหกที่นั่งครับ
เออ ขันหน่อยไปหาหลายมันก็สิเป็นนั่น
ครับผม
หนึ่งห้าเก้าตัว
อื
อืมครับผมอืม
ม
อันนี้ปูเลี้ยง
เลขขันน้ำมนต์เนาะ
หลายไปหาหน่อยเลขขันน้ำมนต์
ครับผม
อืม
ส่วนมากไอ้แถบนี้ก็เจ้าอัน เพราะว่าปูไปเฮ็ดอันขันน้ำมนต์
อืม
อ่า สามสี่งานมันเข้าแถบทุกงานนี่แหละ
ครับผม
เพื่อนก็เลยเร่งไปที่อัน เก้าห้าหนึ่งนั่นแหละ
โอ้เลขขันน้ำมนต์เลย
ไอ้ โซนอันทั้งไอ้
อืม
อำเภอปูนะ
ครับผมอืม
แต่ว่าทั้งอื่นนั่น อ่าปุโรกกับมักคมฝัน
ครับ
ก็ได้เก้าสิบเอ็ด
ก็ตรงกันนะปูมีเก้าหนึ่งอยู่
<laughs> ก็ตรงกันอยู่
เพียงแต่ว่าเลขขันน้ำมนต์เป็นสามตัวเลขความฝันเป็นแค่สองตัว
ผู้ละเออ เออ บัดนี้ ผู้ละคนว่าอยากได้อยากได้สามตัวเลขความฝันเด้อปูท่าน
อืม เออ
ปูก็แล้วเอาซีไปใส่
โอ้ครับผม
เพราะว่า
อยากได้สาม
น้ำนกเขามันเป็นซีมัน
ครับผม
เพราะแมวที่ยิงแมวเก่าชีวิตเนาะ
ครับผม
เออบัดนี้ เพิ่นก็สิว่า อีกตัวหนึ่งมันเป็นซี มันก็สิเป็นเลยผู้ละคนเพิ่นก็แยกออกจากเก้าหนึ่งเป็น
อืม
เป็นเก้าซีนะ
ครับครับผม
ปูว่าก็แล้วแต่ปฏิซื้อดอกเอา
อืม
เอาแค่อันเม็ดเดียวคือเก่านะ
ครับ
ยังคล้องความตำรับเม็ดเดียวอยู่
คือเก้าหนึ่งนะปู
เออเก้าหนึ่ง
เลข เลขขันน้ำมนต์เก้าห้าหนึ่ง
เออเลขขันน้ำมันกับเก้าห้าหนึ่ง
ครับผม
มันเป็นสองจังหวะ
ครับ ส่วน ซี เอฟ ซี สิไปแปลเอาก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะครับเด้อฟังความฝันฟังความเว้าของปูแล้วครับ
เออ อันผู้ละคนว่าโอ้ยขันน้ำมันบ่เอาดอกมันก็จะเป็นเก้าสิบเอ็ดตัวเดียวนะ
ครับผม
เพราะว่าเลขปูนเม็ดเดียวอยู่เลย
ครับมันก็มีอยู่นี่แหละเก้าสิบเอ็ดกับยุขันน้ำมนต์ก็มีคือกัน
เออ
เอาตัดสองตัวก็มี เก้าหนึ่งคือ ตัดไว้แหละครับมีเก้าหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้า กันไปที่ผม
ทุกครั้งที่อันไอ้ อ่ะครับหลังจากมันก็โดนอีหลีลืมข้าวหมดละ
อืม
จังได้ฝันซ้อน
ครับ
ในบ่บ่ได้ฝันอย่างนี้นะ
อืม
ฝันแต่เดียวจบเลย
อืม ฝันทีเดียวมาแต่มื้อนั้นก็จบเลย ครับ
<laughs> ฝันแต่เดียวมาแต่พุ่นเนาะ
อา
ยามพักผ่อนนอนแล้วก็หลับไปซื่อๆ
ครับ อืม อา
ผู้อันนั้นสันอันน้ำสมุนไพร
อ๋อ
เลยก็เลย
ก็เลยหลับดี
เออก็เลยหลับดี
อืม ครับผม
สมุนไพรต่างจีบนั่นล่ะพ่อไสวเคยกินบ่
บ่เคยครับ เคยอยู่ปู่
เออ
เคยอยู่แต่ว่าที่แรกผมบ่รู้จักว่าเป็นจานจืด
เออใบจางจืด จางจืดกับหญ้าแดงนั่นล่ะ
ครับผม อืม ต้มใส่กันบ่ปู่
อืม สมุนไพรที่ปู
กับอันใบเตยสามอย่าง
อืม
กับต้นเตยเฮาธรรมดานี่
โอ้ มันขับสารพิษออกจากร่างกายเรา
กับ ใบอัน
อืม
ไอ้ใบจางจืดก็ล้างสารพิษนี่ล่ะ
ครับผม อืม
กับหญ้าแดงก็เกี่ยวกับอันอ่าล้างสารพิษเรื่อง
ครับ อืม
ก็แต่ว่าพิษมันออกนะ
จักแหล้วล่ะปู่
เพื่อว่ากันพิษออกกันเอ่อเฮาสิจิตใจดีตัว
อืม
ผิวพรรณผ่องใสบ่ซั่น <laughs> ผู้ผ่องใสบ่
โอ้ครับผมอ่า กิดแม่นอยู่ปู่ อืม ของปู่ก็คือผิวพรรณผ่องใสอยู่ดีอยู่
บ่ บ่
เปล่งปลั่งดี
เออแสดงว่าอันยามันทำงานอยู่เนาะ
ครับผม ครับผม อืม
พ่อไสวคือบ่เอาไปต้มกินแล้วมั้งเนี่ย
มันบ่มีหรอกปู่
บ่อยู่นำบ้านพ่อไสวบืดนี่เหรอ
ครับผม ของผมบ่มีหรอกปู่
บ่ต้องไปซื้ออันอยู่อันนั่นเด้ออันร้านอันสมุนไพรน่ะ
ครับผม ต้องไปซื้อเอา ครับผม สมุนไพรโบราณ
มันดีดีเลยอันใบอัน
อืม
เพราะว่านั่นใบจางจืดนั่นล่ะ
ครับผม ใบจังเกตเราก็หาเอาได้อยู่ปู่ คันที่อันนั้นก็ได้ แต่ว่าผมบ่รู้จักคือ
เออ บ่อืด
หญ้าแดงคือมันหยังบุ
หญ้าแดงกับตระกูลเดียวกับใบจางจืดนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าอัน
ยานางแดงหั่นบ่เพิ่นเอิ้น
ยารังแดงน่ะ
โอ้ ครับ ยานางแดงนี่ต้องไปซื้อในร้าน เพราะมันบ่ค่อยมีในป่า
น้ำปลาบ่ค่อยมีนะ
ครับผม อืม ซื้อในร้าน
แต่ว่าใบจางจืดบืดน้ำน้ำมีทุกหมู่บ้านใบจางจืดน่ะ
ใบจัง ครับผมอืม เดี๋ยวนี้เพิ่นปลูกหลายแล้วอืม
มันเกิดง่าย
แม่น ๆ ครับ
กินแล้วก็พอใส่ว่าก็สิปี้กระเป๋าตัว
อืม ครับผม
ก็สิปึ้งปังขึ้นนี่ก็สิได้อัน
โอ้ เออโธ่
เออ
เฮ็ดติดดังบ่ปู
อันเออ
เออ
เออคนนั่นประเทศนี้อันนึงอันเพิ่นนั่นกินอันอ่าคุณหมอสัญชัยนี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นไอ้กินจำพวกอันสมุนไพรสมุนไพรน่ะประเทศอิหยัง
อืม อืม ครับผม
หกสิบปีเนี่ยเขายังว่าไว้กลางคนว่าซั่น้
โอ ยังอายุส่ำคนอายุน้อย
เออพอยังอันพ่อไสวยังอายุยังน้อยอยู่เด้ล่ะ
ๆ ครับผมอืม
ก็ไปหัดกินในแหม
โอ้ สิได้ไปกินหั้นแหละครับบัดนี้
เพราะว่าใบยางเกณฑ์นี่มันเฮ็ดให้เฮาอัน
อืม
อันมันบ่แพ้เด้มันบ่นอกมันเป็นสมุนไพรล้างสารพิษน่ะ
ครับ อืม ครับผม
บ่แม่นเพิ่มสารพิษเด้ <laughs>
<laughs> เอาครับ เอฟ ซี ครับผม อืม
ตั้งแต่เราก็มาหาปู่ก็ได้ความรู้ตัว
แนวทางของปู่ ครับผม เม็ดเดียวนะครับเด้อ
เออ
เก้าหนึ่ง เม็ดเดียว เก้าห้าหนึ่ง อยู่นี่ครับ เอฟ ซี ผมส่วนแปะออกไปหันก็มีหกหนึ่ง แล้วก็มีสี่เก้าหนึ่งนะครับเนาะ อย่าลืมเก้าห้าเอาหัวลงหกห้านะครับเด้อ ปฏิวาบ่มีอยู่ในนี่ บ่มีอยู่ในนี่ เออ โอ้ย ปู่บ่เขียนลงให้ไว้ก็บ่เห็นแล้วว่าสันติวางสันนี้ครับ อ้าว เขียนได้ให้ครับ อืม เขียนไว้ให้นะครับเนาะเอาหัวลงไว้พร้อม ขั้นเลขออกมาปุ๊บว่าบ่มีบ่ไรเด้ครับบาทนี้ โค้งสุดท้ายแล้วครับพี่ครับฟันธงเลยแล้วก็มีให้ทุกตัวเพิ่มเติมก็สี่เก้าหนึ่งกับหกห้า แล้วก็หกหนึ่งนะครับมาแปลออกมาจากคันละครับกลับหน้ากลับหลังให้ซี่หรอกครับพี่ครับผม ชัดเจนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางของปู่เม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผมโค้งสุดท้ายฟันธง มามืออื่นก็เสตัวเก่ามามืออื่นก็เสตัวเก่านะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้ฟันธงเลยครับ เอฟ ซี ครับผม ตัวดำๆบ่ได้วงอันนี้ไว้คือมีเพิ่มเติมนะครับเด้อจากเก้าหนึ่งเป็นหกหนึ่งจากเก้าห้าเป็นหกห้าครับ สี่เก้าหนึ่ง นะครับเนาะเพราะว่า หลายคนหลายวานะครับเนาะหลายปากหลายบอกปูก็เลยว่า อ่าค่าเป็นตีเป็นนกเขาแมวก็สี่เก้าหนึ่งฮอนละครับ เอฟ ซี ครับผม นกก็คือนกนะครับเนาะ ซื้อมันซื้อหรอกครับ เอฟ ซี ครับนกเขาแมวก็ได้ <laughs> มันตาตัวตัวคือแมวมันตัวใหญ่ <laughs> ก็เลยนกเขาแมว อ่า โชคมันลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม ขอจบคลิปไปเพียงสมีนะครับเนาะพอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บัดนี้พ่อไสวก็ไป หาซื้อสมุนไพรมาต้มกินกลับมาเที่ยวนาให้
ครับ
ให้ปู่ลืมหนวด
<laughs> เออ